ค่ะ วันนี้น้องอุ้มจะพามาดูว่าวสีธงชาติไทยของน้องอุ้มนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลย นี่ค่ะ
ให้มันถือดิจ้ะ ไหนคะ ไหนว่าวโอ้ตัวใหญ่มาก ว่าวของน้องใช่ไหม โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเราไป เล่นกันที่ไหน
เล่นกันที่นาสาร
รอบ โอเค รอบหน้าเราจะพาไปกี่ตัว
3 ตัว
บอก ไอ้เพื่อนเพื่อนพี่ๆบอกเราติดตามชมด้วยนะครับเร็ว
รอติดตามชมด้วยนะ ใช่วะ
ไปกลับบ้านกันค่ำแล้ว เดินไปเลย